สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนนี้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานของชาวธนูค่ะ ชาวธนูเป็นอย่างไรในช่วงนี้ธนูพลังงานของคุณขอขยายไพ่3ดาบหน่อย เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะกำลังคิดทบทวนนะคะ ความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะ รอดูนะคะ หรือว่า คือถ้ายังไม่จบกันก็มีปัญหากันนะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์บุคคลก็ได้มือที่3ทำให้เกิดประเด็นกันขึ้น แล้วคุณกำลังคิดอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไง จะไปต่อได้หรือเปล่านะคะ อยู่ในช่วงของการคิดทบทวน คุณเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมได้ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ขอดูพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน คนที่ห่างหายกันไปหรือว่ามีประเด็นกันในช่วงนี้ก็มองว่ายังรักกันอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเงียบนิ่งกันไปเนาะ ขึ้นไพ่สี่ดาบนะคะ บางท่านบางคนก็คือพักเบรกความสัมพันธ์กันไป หยุดกันก่อนนะคะคุณอยากที่จะมีครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนสักทีนะคะ คุณเหนื่อยมามากแล้ว ก็มองว่าคุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน หรือว่าความสัมพันธ์ที่พัฒนาไม่ได้ด้วยนะ บางคนนะ Nine of Swords ขึ้นมาเขามีความลับกับเราไหม หรือเขามามาหายหายนะคะ ที่นกเห็นเนาะ คุณน่ะ อย่างที่บอกว่าคุณน่ะต้องการอะไรที่มันชัดเจนแล้วก็จริงจังแล้วนะ บางท่านบางคนไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขาดูแบบ เจ้าชู้นะคะ เจ้าเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเยอะ The Fool อ่ะ เป็นพลังงานของคนที่อาจจะยังให้อิสระกับตัวเองมากๆ เนี่ยไพ่ของคนเจ้าเสน่ห์ทั้งสองใบนะคะ มีคนเข้าหาเยอะนะ มาดูสิมีพลังงานชาวมังกรขึ้นมาด้วยนะ ขอดูซิว่าแล้วในช่วงนี้จะเป็นยังไงคะ นกเห็น พลังงานของการที่ ยังอยากที่จะแบบกลับมาง้อขอคืนดีนะคะปรับความเข้าใจกันอยู่อะ บางทีนะคะคุณเจอกับคนที่เขาอะให้ความสำคัญกับตัวเองมากๆอะค่ะจนละเลยความรู้สึกของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น ไป ติดเพื่อนนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะเดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้สนใจเรามากพอเนาะก็เป็นไปได้ ก็เป็นสถานการณ์ที่ทำให้เกิดปัญหากันได้เนาะ นกเห็นว่าเขาก็ยังอยากที่จะง้อคุณนะแต่คุณอะเริ่มมีเหตุมีผลในความรักครั้งนี้มากขึ้นละนะคะ ถ้าไม่เห็นความสำคัญหรือแบบว่าพัฒนาไม่ได้จริงๆคุณพร้อมตัดนะเนี่ยพลังงานธาตุลมพอไม้ไม่ไม้ขึ้นมา The Sun โอเคถ้าคุณนะคะ คุณให้โอกาสและเขาไม่เห็นความสำคัญหรือว่าไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณนกมองว่าคุณตัดนะ และคุณพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะเนี่ยบางคนอาจจะมีคนใหม่เข้ามาสนใจคุณแล้วด้วยก็ได้ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณค่ะนกมองว่าเขายังแบบอยากได้รับโอกาสจากคุณแน่ๆนะคะในเวลานี้ ยังอยากที่จะพยายาม รักษาความรักครั้งนี้อยู่นะคะ ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป Tower นะคะเหตุการณ์สถานการณ์ที่แบบเกิดขึ้นแบบกระทันหัน คนคนนี้เขาอยากเปลี่ยนแปลง เขายังอยากที่จะแบบ ทำดีกับคุณอะ จะทำยังไงคะเนี่ยขอดู action ของเขาหน่อย เขาจะเข้าหาคุณเขาจะตามคุณนะคะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูเป็นคนไกลนะคะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะเนี่ย เขาจะเข้าหาคุณแหละนะโอ้มีความเป็นไปได้นะคะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ เขาถึงกลับมาชัดเจนกับคุณขนาดนี้พลังงานของการให้โอกาสการชัดเจนเกิดขึ้นในดวงของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนคนนี้กลับมาแล้วให้ความชัดเจนกับคุณได้นะคะ เขารักคุณจริงๆเขาอยากพัฒนาเนี่ยมองว่าเขามีเกณฑ์ที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะเขาถึงกลับมาแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ชัดเจนนกมองว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ คุณจะ move on คุณจะตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลมากกว่าความรู้สึกและคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่นะคะรักแท้ คนที่ ศีลเสมอกันกับคุณคนที่เขาพร้อมที่จะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะนกรู้สึกว่าคุณจะเจอนะอาจจะไม่นานนี้แหละนะไม่เกิน 3-4 เดือนนี้คุณจะได้เจอนะคะ ช่วงพฤษภาก็ได้นะ คุณจะได้เจอรักแท้รักที่ใช่นะคะถ้าเกิดคนคนนี้ไม่ใช่ก็คงเป็นการปลดปล่อยซึ่งกันและกันอะไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ ปลดปล่อยพันธนาการที่มีต่อกันที่มันยืดเยื้อกันมานานอย่างเงี้ยเหมือน ถึงเวลาที่ต้องสิ้นสุดกันแล้วจริงๆอะนะคะ ขอดู action ขอดู action ของเขา คนเก่าเนี่ยรู้สึกผิดกับคุณนะ บางงานพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล หมอแพทย์พยาบาลนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้ เขาอยากกลับมา อยู่ในชีวิตของคุณนะคะอยากกลับมาทำตัวน่ารักกับคุณ เขาจริงใจนะการมานกมองว่าคนเก่าที่มาเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเขาอยากจะชัดเจนกับคุณมีความเป็นไปได้ว่า เขาจะทำแบบนั้นจริงๆและเขามีความเป็นเนื้อคู่ของคุณอยู่ในนั้นด้วย นะ พลังงานเนื้อคู่สูงมากนะคะสำหรับคนที่เป็น คนที่มีประเด็นกันหรือว่า เป็นคนเก่าๆนะคะ ไพ่สรุปค่ะไพ่สรุปเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีพิจิก ขอไพ่สรุปหน่อยนะ เนี่ยลดอีโก้ลดฟอร์มของเขาเพื่อคุณเลยนะคะจะมีความสม่ำเสมอ เนี่ยรักคุณอย่างจริงใจนะคะพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็ Temperance นกมองว่าคนคนนี้ เขาจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณนะคะจะเป็นความรักที่คู่ควรกับคุณอย่างแน่นอน เหมือนกับตัวเขาเองก็ได้เติบโตขึ้นนะคะแล้วก็ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองว่าเขารักคุณเขาไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณไปได้นะคะแล้วก็ เหมือนเขาได้รับบทเรียนนะคะต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ทำให้เขาได้เข้าใจนะคะ แล้วก็ตื่นรู้ว่าควรทำยังไงที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ได้นะคะ ประมาณนี้สำหรับดวงความรักของ ชาวธนูนะคะ นกมองว่าบางท่านบางคนเนี่ยอยู่ห่างไกลกันอาจจะมีการ เดินทางมาพบกันหรือว่าย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ มาอยู่ใกล้กันก็ได้นะคะ ย้ายที่ทำงานหรือว่า ย้ายไปอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วแต่บางท่านบางคนไป แต่นกเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของคุณเอง คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ